เอาขวดเอาขวดเอามันก็เริ่มเต็มบานนี่กินว่าเหมือนเริ่ม
ครับ
ได้เขาปราบเหมือนเริ่มเขาว่าถ้ากินไม่หมดปราบคือกันไอ้ง้อว่างัวหงาว่าไม่คู่กับงัวหงาว่าไม่คู่อิ่มอ่ะปูตาช่วยด้วยว่าใช่ปูก็หาวิธีคือดวนลูกมองไหนง้อ
พ่อ
พ่อกับว่ากันคืออะไร
พ่อไปเสี่ยงไหนเนาะ
บานนี่ยืมพ่อมือเผิง
ไล่มาหมองเก่า
พ่อรักเอาถุงแบบนั้นบานนี้พ่อคือเครียดเพลียได้มือก็ได้อืมมือยังมันผ่านเนาะยังแต่โม่มือนี่พ่อเขียวถุงไปนะ
เขามีกล่องด้วยปู่
โอ๊ยบ่เห็นพ่อหรอกพ่อก็จะทำทางให้แกงโม่เป็นคู่คือเนาะทำทางคือเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยพ่อก็จะรับใช้ถุงอ่ะเนาะเนาะแกงโม่เนาะเขามือแผงเนาะแต่ว่ามือหนึ่งน่ะย่านกินกินเหลืออยู่กับเรื่อง
ครับปู่
อืมพอเบิ่งกับพี่แกนะคือหอมมาบ้านหอมมาจากตอนจากบ่เรื่อง
จักตอนครับ
เรื่องหกสิบคุณเรื่อง
หกสิบตอน
หกสิบคุณเรื่องว่ามันคือว่าได้ขวดของไงบ่ก็คือเอาเอาแค่ไปคือบ่คือเอาโป๊กเอาอะว่าเขาหกสิบมันได้เกือบเลยเนาะเรื่องเนาะ
ครับปู่
ว่ามันคือได้บ่ได้ถุงหึง
บ่ได้กินฮอดสิ้นเดือนบ่ปู่
จังหวะนี่เรื่องหกคือปะโทมันคือหลายคือบ่คือคือชัวรู้เอาเรื่องแข็ง
ยัง
เอาเรื่องแข็งหกสิบขึ้นคุณได้เรื่อง
ครับปู่
หกสิบชิ้น
เพิ่งก็คือเอาแค่มาได้เรื่องเอาแค่หยังเรื่อง
ใส่รถปูปู
ขึ้นแดงเนาะบอกคือกูจักว่าอะไรคือไว้ว่าผ่านไปรถยืมเงินได้เพราะว่าพออายคนเออคือห่อคืองั้นก็คือกับใช้รถยืมไม่มายืม
ครับปู่
ยืม
ครับ
ก็จอดที่ยังอยู่ใกล้ๆเลยยืม
ครับปู่
เออก็คือร้อยก็เรื่องแกงโม่ก็คือเบียดเบียดออกมาดูดอกอืมก็คือว่าเป๊ะใช้ชายรถยืม
เอาใส่ท้าย
ใช้ชายรถเดียว
เอาใส่ท้ายติปู่
ใช้ขนาดมันก็เหมือนกันคือจังไม่ปึกเนาะ มันก็ไม่กินขันตัว
ครับปู่
อืมก็ใช่ว่าถ่ายขันตัว เอาแค่ถ่ายรูปยืมแล้วยืมเด้อ
ครับปู่
ฉันกินเครื่องหอเนาะ
ครับ
อันนี้เขาบอกเห็นพอบอกพ่อรักเขา มันหลายเนาะ
สาธุสาธุปู่
เออถึงว่าเมื่อพ่อก็คือจับใครจับใครจับใครขันตัว ฉันเร็วฉันเร็วฉันเร็วฉันบอกว่า โอ้บอกมาเลยชมปากเว้ย เนาะเนาะอีนักแตงโมเนาะ
เจ้าค่ะปู่
เออเตรียมตัวเดี๋ยวพาไป เดี๋ยวพาไปกินชาบู เดี๋ยวชาเดี๋ยวชื่อไม่เลยคือชาบู คือคืออหย่างเนาะ ชาบูว่าเห็นปูจังมือ เห็นจะเป็นเนื้อ เห็นจะเป็นผัก เขาก็เอิ้นชาบูเนาะ บ้านพ่อเอิ้นอ้อมหมู อ้อมหมูใส่ไข่กับมือได้ยืม
ครับปู่
ให้นักคนมักไข่หลายๆมายืม โอ้ คือไปเนาะทุกกับว่าเอากระเทียมเอาหัวหอมมาตำไข่เนาะพ่อว่า แต่ว่าพ่อก็ฉลาดได้ยืม
ครับ
เพราะว่าออมบ้านเท่าตำบอกคือไข่เนาะแต่ไข่เนาะ
ครับปู่
พ่อเก่าแก้วมันแล้วใช้หมอดู ถามว่าเปิดคือออมหมูอืม ร่วมบุญหนึ่งร้อยบาทติ๊บปู่ตาหนึ่งร้อยบาทคือบังเอ๋คือแล้วด้วยโอ้ใหญ่แล้วบ้านยืมคือใบไม้ ได้ใบใหม่แล้วคือนะคือบังเอ๋นะ
ครับ
เออถามว่าอีพ่อวันนี้จะได้โชคได้ลาภได้ เออแค่บอกเอ๋ มือนี่เขารถไปหลัง
เอารถไปตรวจสภาพครับ
ตรวจสภาพ
ครับ
ใช้รถตัวไหน
หกหนึ่ง ครับ
บ่ หกหนึ่งบ่
ครับผม
ยืมรถยืมตัวไหน
สี่หนึ่งศูนย์หก ครับปู่
บ่
ครับ มันก็ตรงกับเลขรถปู่เดะล่ะปู่
หนึ่งถึงหกบ่ยืม
ครับ หก
ของพ่อหกหนึ่งบ่ยืม
หกหนึ่งหก ครับ
บ่
ครับ
อืม ของขั้นหนึ่ง อืมของขั้นหนึ่งเด้อ
ครับปู่
ครับสาธุครับ
อืมอ่าให้มันได้เด้อ
ครับ สาธุครับ
เอาให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะจะลืมจะเริ่มอืม
จ้าจ้า
อีนางตาต้าวันนี้อยากมาถามอีพ่อว่า ตาต้าจะเป็นยังไงหรือตาต้าจะตายแล้วอีพ่อว่าสั่งมือจะแนวช่วยช่วยว่าสั่งมันบ่ช่วยหรอกมันคือได้โชครู้อีนางตาต้า เออให้ใจดีๆไว้อืม ทุกขราบเนาะทุกขราบเนาะอีนางตาต้าเนาะ ถามว่า ตาต้าอืมจะได้โชคจากโลกบ่พอบ่แม่ จะได้โชคจะได้ลาภอืมจากองค์ปู่ตานะ เออได้โชคได้ลาภมาอืมไปเสียเงินเสียคำเรามาถือแห้งขึ้นดูดอกอืม เอาไปเสียค่าโรงบอกโรงพยาบาลให้เขาอืม ดูคือคือไปหาขายรถชนคนอืมเนาะอีนั่งจับจ้าเนาะ
อืม
อืม ไปชนเขาเขาสิเอาเท่านี้ไม่ลืมก็เลยให้พ่อไปคือรกาให้ก็ยังว่า
ครับปู่
อืมพ่อก็ไปเว่าแล้วเมื่อคืนจะไปเอาน้ำเขาแข้งร้ายแค่เราแข้งร้ายเขาถือเจ้าขาหักเด้อเพราะว่าอืมเขาว่าขาบ่หักก็พอหัวมันเจ็บว่าฉัน ถ้าพ่อเมื่อยขาบ่หักอีหลีลืม
ครับ
เขาเราบ่ย่านพ่อจักมือแล้วขาเขาบ่หักเนาะอืมแต่ว่าหัวมันเจ็บว่าแค่อืมไม่เมื่อหัวมันเจ็บเย็บกระเข็มพอถามหัวเย็บคือสิบเข็มผมแล้วพอว่าค่ะ
เย็บสี่สิบเข็ม
อืม คือสิบเข็มเออในเมื่อเย็บเย็บคือสิบเข็มอืมคือเอาเข้าได้พอหรือว่ากันคือเนาะอืมก็เอาเกินเด้อให้เอาพ่อดีเพราะว่าอืมความยุติธรรมขั้นเอาพ่อพ่อดีเขาก็มือเข้าใจเด้อนั่งตาตาลูกหลานพอเด้อพอไปเว่าเนาะเขาได้เอาน้ำเข้ามือละเรื่อง
เท่าไรครับ
ทิพหกบาท
สิบหกบาท
ทิพหกบาทมันเรื่องหูจักว่าว่าจังไงพอตอบตกลงตั้งแต่เขาว่าท่านว่าทิพหกนะเรื่อง
ว่าไง ครับ
อืมทิพหกนั่นแหละอีนั่งตาตาปะอืมขั้นพอบ่เคลียบ่เรื่องพอไปเคลียให้จังเรื่องมันรู้เรื่อง
ครับปู่
อืมทิพหกบาทเขากราบว่าทำมันรู้เรื่องขาทุกเป็นบุญเป็นคุณก็พอเด้อผู้ขากับบ่มือหนังดอกว่าข้างอีนั่งตาตาก็ยึดตูนเพิ่นดูดอกว่าข้างแต่ว่าก็ได้เอาข้าวหวานข้าวยาว่าข้างนึกตังว่าคือสิบเข็มว่าข้างแต่ว่าอืม
จ่ายค่า
ได้เสียสิบหกบาท
ได้เขีย เสียสิบหกบาท
ได้เสียสิบหกบาทแต่ว่าเย็บคือสิบยืม
เย็บสี่
อืม เย็บเย็บคือสิบเข็ม
เยี่ยม
ครับ
อืมแต่ว่าได้เสียสิบหกบาทหกจักว่าลืม
ได้รู้จักอยู่ครับ
ได้เสียสิบหก
ได้เสีย
อืมสิบหก
ของคำว่าล่อง
สิบหก ได้
อืมได้เสีย
ได้เสีย
เสีย
สิบหก
สิบหก
เอาก็ได้เสียก็ไปตามเขา
ได้
เออก็ได้เสียก็พ่อก็ไปเชื่อให้กันยังว่าเสียสิบหกกันยังว่า
สิบ ได้สิบหก ได้สิบ
เสียสิบหกเกม
ได้สิบ เสียสิบหก
บ่แม่นได้ลืมคือสิบเข็มได้ลืม
ครับปู่
ได้สี่สิบเข็ม
แต่ว่ามันได้เสียสิบหกอืม
แต่เสียสิบหก
อืมครับผม
แต่ได้สี่สิบ
ได้เงียบแหมคือสิบ
ครับปู่
บอกหนักเนาะ
<laughs>
ได้เย็บคือสิบได้ได้เย็บถือว่าได้ไหมบ่
ครับปู่
จ้ะได้
เออคุณครูเวลาครูตอบได้หรือไม่เนี่ยเขาตอบว่าได้ไหมเวลาเราถูกนะ
ได้จ้ะปู่
หืเออหนึ่งบวกหนึ่งได้เท่าไหร่เด็กชายเอกชัยพวกหมูงาน
ได้สองครับปู่
ครูก็จะเขียนว่าได้ไหมได้ไหม
ครับปู่
ถ้ามันถูกก็คือได้ไหมบอก
ครับ
วันนี้มันได้เหยียบคือคือไหมแต่ว่ามันเสียชื่อของอย่างเรื่องเข้าใจยัง
เข้าใจครับ
บอกง่ายเล็กหน่อยขึ้น จะอธิบายไปคุณครู่เลย เนาะอืม
<chuckles>
อืมเข้าใจโอเคจบข่าว
ครับ
เลขรถได้ตาตา
ไหมอืม เอา
ฮะ
หามือโคกมือราบมือโคกมือไม้โคกมือทุก
เลขรถเรา
ศูนย์สาม
คนแล้วลูกเด้อ
หกศูนย์สาม
เรื่องตาตาอืม
แปดหกศูนย์สาม
ได้เสียสิบหกเงียบ ได้เย็บชื่อคือขืมอืมเข้าใจโอเค
รถพ่อโกไป ไอ้เหี้ย
อืม
รถพ่อโกไปหกสี่ศูนย์เด้อ
อืม เข้าใจจะคู่กันง่ายอืมอันนี้ของเรื่องนางน้อยบ่ เอานางนางน้อยขอให้มือโคกมือรับมือโคกมือหมายเด้อมืออื่นอย่าลืมคือกุญแจสิบเก้ากับสิบเจ็ดไปเด้อมืออื่นเด้อ อืมจังคำเปิดบ่ได้เด้อกูคงหวานนั่นเอออาโคกหมานรำด้วย
จ้ายังอีก
เออมาทางนี้ยังไม่หมดหรืออืม เออนั่งทานว่าไรมุดบุตรดาเนาะอืมรวมบุตรมาสามร้อยบาทเมื่อคู่หนึ่งร้อยหนักร้อยหนึ่งร้อยแตงโมหนึ่งร้อยได้หรือยัง
ยังจ้ะปู่
คือบ่ได้
เพิ่งเอาใส่จ้ะปู่
คือบ่หา
เอาใส่ ให้ปู่ให้
บ่กล้าให้จ้ะ
อยากให้ปู่หักให้ไหมปู่
ย้าน
อีนั่งกระจามเขามันเข้าใจ คือว่าเนาะเขาบอกไปแล้วเนาะเออเนาะ
ครับบ่เป็นหยังปู่ให้ปู่แฮ่งสิคืนหลายกว่าเก่าปู่
แม่พ่อก็คือใช้ข้างนั่นนะเอ้าทัก
จ้ะปู่
ครับ
ผมให้พ่อนี่คนอร่อย
จ้าสาธุจ้ะปู่
ครับ ปู่แฮ่งสิให้คืนหลายครับ
มันเป็น มันเป็นกันขันเดิมมัน
จ้า
ครับปู่
ก็คือได้โชคได้ลาภเนาะ
จ้าปู่
ครับ
อืมแค่บุญนั่นมันละเด
คริ
มัอืม
บ
นางอุบลหงส์ขาคำสะสมข้างมหาเกดีห้าร้อยบาทเต็มปู่ตาห้าร้อย เอาเอาใช้พันรวม เดี๋ยวจังไหนมือผู้อื่นเอามาให้กันค้อนขึ้นให้เขาหาโชคหมันเด้ออีนั่งอุบลเด้อ มันบ่มือเหมือนใบห้าร้อยมือใบละพันเขาได้ใช้หมด เนาะนางเขา สุภาพร บุพามัจนังร่วมสะสมข้างบุญกับองค์ปู่ติ๊บคือพันแม่นบ่เรียก
ครับปู่
คือพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด ว้าเรื่อง
ครับ
ขอร่วมสมทบทุนซื้อแหวนให้ปู่ใส่กระปุกด้วยค่ะว่าโทษเรื่อง เมื่อนี้หรือบ่เรื่อง คือพันเก้าร้อย เก้าร้อยหกสิบเอ็ดแม่นเมื่อถึงจัง
แม่นจ้ะปู่
ขอให้อีนั่งสุภาพพอมือโชคมือรับมือโชคมือไม้งวดวันขึ้นหนึ่งมือชิบขอรอเด้อ ได้เรื่องเรื่องเอาแค่เมื่อจานเรื่องเรื่อง
สิบขอรอติปู่
จะปากเรื่อง
ครับ
เอออันนี้ก็คือผ่านมาทางช่องบอกเขือเออนายช้าใจ นางนพคุณนางรัชนีนาย กฤษดาพิมพ์วิภา นางสมคิดเกษณีนางสินชัยนึกยานางคือสมัยนางคือยาอืมหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามนางพัชรีจันทโชนอืมพร้อมกับสาวนีแม่กิ่งเพชรอืมนางสาวขายคลิปอ้าวหายมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะแล้วก็พละด้วยนะอืมพละคือออกกำลังกาย เนาะอืมเป็นใช่อย่างเนี้ยเนาะอันนี้ก็คือผ่านมาทางข้ามบักเขือเอื่อเหมือนเดิมนางธนพรโตคูเวียงเขียนคือวัน
จ้ะปู่
เกิดวันที่ชาวเก้าพอดอสองห้าศูนย์ห้าขอพรวันเกิด
ศูนย์เก้าจ้ะปู่สองห้าศูนย์เก้า
สองหาชุนเก่าเพราะว่าสองหาชุนอย่างวะ
ศูนย์ห้าจ้ะ
พ่ออยากพ่ออยากว่าให้มันถือใจวะโพโชสองพันห้าร้อยเนาะเออขอพรวันเกิดจากองค์ปู่ตาอืมขอให้นางธนพรโตคูเวียงมือโขกมือรับมือโขกมือไม้เกิดขึ้นเก่าบ่ลูกคือปรากฏขึ้นหาขั้นเกิดขึ้นหาคือจะโขกจะรับจะโขกจะหมานะลูกนะอันนี้มันเกิดขึ้นเก้ามันก็ต้องเกิดขึ้นห้าถ้าอยากมีโชคมีลาภร่ำรวยแต่ว่าชุนเก่าก็เอามันได้เกิดแล้วก็เกิดซะเนาะอ่ารู้ถึงไม่แห้งแล้วลูกเรา
บ่ อ๋ออิหยัง อืม
เกิดพลิกมือเนาะอืมไม่บอก
จ้ะปู่
ผมว่าคือหนักแค่อืม